doraemon พอทุกคนได้ยินเสียงประมาณเนี้ยก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเดี๋ยวเจ้าโนบิตะจะมาขอของวิเศษจาก doraemon ไปเอาคืนเจ้าแอนเจ้าโอหลังโดนเจ้าสองคนนี้แกล้งมาก็จะเป็นแบบนี้ตลอดโนบิตะที่เป็นพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับพระเอกทั่วๆไป ที่ควรจะมีร่างกายบึกบึนหน้าตาหล่อเหลาขยันอดทน หรือว่ามีชาติกำเนิดสูงส่ง แล้วโนบิตะเนี่ยเป็นเด็กธรรมดาบ้านก็จน ความสามารถก็ไม่มีตัวผอมๆแห้งๆอ่อนแอสู้คนก็ไม่ได้ แต่ที่โนบิตะได้เป็นพระเอกก็เพราะว่าโนบิตะเป็นคนโคตรดีเลยนะ ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าของวิเศษของ doraemon อ่ะอยู่กับมือคนอื่นที่ไม่ใช่โนบิตะป่านนี้เนี่ยโลกแตกไปแล้ว เอาง่ายๆนะ แค่รู้ว่ามี time machine ทุกคนจะทำอะไรบ้าง ถ้ามีประตูวิเศษที่ไปไหนก็ได้ ทุกคนจะไปไหน นี่ยังไม่รวมของวิเศษอื่นๆ ของ doraemon ที่สามารถครองโลกนี้ได้เลยนะครับ โนบิตะอาจจะไม่ได้เรื่องก็จริง แต่เหมาะสมที่สุดแล้วนะ ที่จะเป็นพระเอกของเรื่องนี้